คำเตือนวีดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกเท่านั้น ไม่ได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
และนี่คือ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่มัน เสียงเพลงนี่นา สวัสดีลิซซี่ นี่เธอเป็นใครเหรอ ฉันชื่อฮิคาริ ฉันเป็นแฟรี่แห่งความหวัง เธอมาที่นี่แล้วต้องการอะไร ตอนนี้เจ้าหญิงนาตาลีกำลังถูกความชั่วร้ายครอบงำ เหล่า Fairy Power และหน่วยผู้พิทักษ์ยังเอาชนะไม่ได้เลย แล้วจะทำยังไงต่อดีล่ะ ไม่ต้องห่วงลิซซี่ เดี๋ยวฉันจะมอบพลังแห่งเสียงเพลงให้เธอเอง อย่าบอกนะว่าพลังแห่งเสียงเพลงก็คือ พลังแห่งแฟรี่อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วลิซซี่นี่คือพลังที่ช่วยชำระล้างความชั่วร้ายยังไงล่ะ แล้วพลังนี้จะใช้ได้ผลจริงเหรอ ได้ผลอยู่แล้ว โอเค ฉันจะลองดู Fairy Power แปลงร่าง ลิซซี่แฟรี่แห่งเสียงเพลง
ลิซซี่นี่เธอฟื้นแล้วเหรอ
ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ ก็ใช่น่ะสิ และวันนี้จะใช้พลังแห่งเสียงเพลงชำระล้างความชั่วร้ายยังไงล่ะ ไปคุยกับรากมะม่วงซะเถอะเจ้าแฟรี่แห่งเสียงเพลง อะไรกัน พลังซิมโฟนีแห่งความหวัง รู้สึกอบอุ่นจังเลย ที่นี่ที่ไหน พวกเธอเป็นใคร นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่พวกเราเองเจ้าหญิงนาตาลี นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย พวกเราจำได้เธอถูกความชั่วร้ายครอบงำจากฝีมือเฮเลนาแม่มดคนสุดท้ายยังไงล่ะ ตอนนี้เธอได้รับการชำระล้างแล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะทุกคน
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด